สวัสดีค่ะ วันนี้โรเซ่จะมาสปอยซีรีส์เกาหลี Business Proposal นัดบอดวุ่นลุ้นรักท่านประธาน ตอนที่ เจ็ด และที่ แปด มาเริ่มกันเลย ย้อนกลับไป แทมูโทรหาฮารีไม่หยุด ในขณะที่เธอเข้าห้องน้ำ พนักงานเลยรับโทรศัพท์แทน ทำให้แทมูรู้ว่าฮารีอยู่ที่โรงแรม พอแทมูตามมาถึงก็เห็นเพื่อนๆถามฮารีเรื่องเดทกับแฟน ขอเจอหน้าแฟนฮารี ในตอนนั้นเธอกำลังจะปฏิเสธ แทมูก็มาช่วยกู้หน้าไว้ ยูราชวนฮารีและแทมูไปกินมื้อเย็นด้วยกัน ฮารีเลยแอบถามแทมูว่าทำไมจู่ๆมาแอ๊บเป็นแฟน เขาบอกให้เธอขอบคุณที่เขาช่วยเธอให้รอดจากการจับโป๊ะ ฮารีเลยบอกให้เขาขอโทษก่อน ที่ทิ้งเธอไว้กลางฝนตก จากนั้นแทมูก็ขอโทษฮารี แล้วบอกว่าได้ยกเลิกประชุมและตรงมาหาเธอ ก่อนจะเข้าไป ฮารีและแทมูได้ยินเพื่อนๆแอบคุยกันเรื่องที่ฮารีมีแฟน เห็นมีท่าทางพิรุธ แล้วว่าแทมูหล่อใช้แบรนด์เนมทั้งตัว เพื่อนๆว่าฮารีคบแทมูโดยซื้อแต่ของแบรนด์เนมให้เขา แต่ยูราก็ว่าฮารีจะไปหาเงินจากไหน แทมูเลยบอกให้ฮารีรับความช่วยเหลือจากเขา และรักษาศักดิ์ศรีไว้ แทมูเริ่มด้วยเป็นเจ้ามือมื้ออาหารสุดหรู บอกฮารีไม่ต้องจ้องเมนู จ้องเขาก็พอ แล้วว่าความรักที่มีให้ฮารีเหมือนกับบัตรเครดิต มันไม่มีจำกัด เป็นหนุ่มอวดรวย เขามองหน้าเธอไม่เลิก แล้วบอกว่าเห็นเธอก็อิ่มทิพย์ จนฮารีสำลักวาย แทมูก็หยิบทิชชู่มาเช็ดปากเธอ ชมเธอว่าน่ารักเรียราด พอฮารีจะไปเข้าห้องน้ำ แทมูก็จะตามไปด้วย รับบทหนุ่มติดแฟน มีคนเกือบเดินชนฮารี เขาก็ช่วยเธอหลบ เพื่อนๆก็ถึงกับอินคู่นี้สุดๆ พากันถามแทมูชอบฮารีตรงไหน แทมูว่าชอบที่ความสวย ตั้งแต่เกิดมาเคยเห็นคนสวยแบบฮารีครั้งแรก เห็นแวบแรกก็รู้ว่าเธอคือผู้หญิงที่ใช่ ฮารีถึงกับตะลึงว่าเขาช่างเตาะเก่งเหลือเกิน ยูราว่าอิจฉาที่ฮารีมีแฟนน่ารัก แต่เพื่อนๆก็แซวว่ามินอูก็กินกันไม่ลง แทมูก็รู้ว่ายูราเป็นแฟนกับมินอู แล้วว่าเคยเจอกันที่บริษัทพองาน เพื่อนๆก็รู้ว่าแทมูทำงานที่เดียวกับฮารี เลยถามต่อว่าอยู่แผนกอะไร แทมูตอบว่าไม่รู้สิ ประธานบริษัทต้องอยู่แผนกไหนล่ะเนี่ย ฮารีถึงกับทำไวน์หกใส่ตัวเอง เพื่อนๆก็รู้แล้วว่าแทมูเป็นประธานบริษัท พอจะแยกกัน ยูราเลยถามว่าทั้งคู่พักที่ไหน แทมูตอบว่าที่นี่ ยูราเลยว่าพรุ่งนี้พวกเธอจะเป็นเจ้ามือมื้อเที่ยงให้ พอเพื่อนๆไป ฮารีก็บอกแทมูว่าเราต้องกลับโซล แทมูเลยว่ารถบัสด่วนหมดแล้ว เมาอยู่จะขับรถได้ไง ฮารีและแทมูได้มาพักห้องเดียวกันเพื่อป้องกันโป๊ะแตก พอแทมูถอดเสื้อคลุม ฮารีถึงกับกลืนน้ำลาย แทมูบอกฮารีว่าเขาไม่จับกิน ให้เธอนอนบนเตียง ส่วนเขานอนโซฟาเอง แต่ฮารียืนยันจะนอนโซฟา จะปล่อยให้ท่านประธานนอนโซฟาได้ไง แทมูเลยว่าถ้าเธอหลับตอนไหน เขาจะอุ้มเธอไปนอนเตียง แล้วถามว่าหรือที่จริงเธอหวังอย่างนั้นอยู่ ฮารีก็เลิ่กลั่ก รีบออกตัวไปนอนเตียงทันที แทมูก็แอบชมเธออีกว่าน่ารัก ด้านยูราก็หมั่นไส้ที่ฮารีได้แฟนดี มินอูมาหายูราก็รู้ว่าฮารีเป็นแฟนกับท่านประธานคังแทมูแห่ง จี โอ Food ด้านฮารีเพื่อนๆก็พากันส่งข้อความมาถามเรื่องเธอกับแทมู ไปเจอกันได้ยังไง แทมูบอกให้เธอตอบว่าเขาปิ๊งเธอแรกพบที่บริษัทแล้วคอยตามจีบถ้าเธอขนลุกไม่กล้าพิมพ์เขาจะพิมพ์ตอบให้ฮารีเห็นว่ามินอูและแทมูจะเจอกันบ่อยเพราะงานกลัวเขาอึดอัดแทโมเลยว่าห่วงเขาจะอึดอัดหรือห่วงเพราะแอบรักอีกฝ่ายฮารีก็ตกใจที่เขารู้แล้วเปลี่ยนเรื่องชมว่าเขาแสดงละครเก่งเป็นพระเอกได้เลยเขาก็บอกฝันดีฮารีทั้งคู่แยกย้ายพากันคิดว่าคืนนี้คงนอนไม่หลับแน่ๆเช้าวันต่อมาแทโมได้ส่งพนักงานมาช่วยเธอเปลี่ยนชุดใหม่ให้เลือกตัวที่ถูกใจได้เลยเธอถึงกับแอบยิ้มด้านยองซอตื่นขึ้นมาก็พบตัวเองอยู่ในบ้านของเลขาชาด้านฮารีลงมาเจอกับมินอูมินอูก็ถามเรื่องที่เธอเป็นแฟนกับแทโมด้วยสายตาอาลัยอาวรณ์แทมูตามมาก็โอบไหล่ฮารีไว้แล้วทักทายมินอูด้านยองซอขณะเก็บเสื้อผ้าภาพเรื่องเมื่อคืนอันเร่าร้อนก็วาบขึ้นมาในหัวเป็นภาพที่ทั้งคู่กอดจูบกันอย่างได้ feeling เลขาชากลับจากการซื้อซุปแก้เมาค้างมาให้ยองซอเลยอ้างว่าต้องไปทำงานทั้งที่มันเป็นวันอาทิตย์เลขาชาว่าจะคุยเรื่องเมื่อคืนแต่ยองซอกลับบอกให้เขาลืมๆมันไปเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นเป็นโมฆะเลขาชาถึงกับใจสลายพูดไม่ออกที่เธอบอกว่าเป็นโมฆะแทโมว่าจะต้องกลับโซลด่วนเพราะตารางงานเพื่อนๆก็เสียดายบอกให้อยู่เที่ยวต่ออีกสักวันมินอูชวนฮารีให้อยู่เที่ยวกับพวกเขาแทโมเห็นงั้นก็ปรับตารางใหม่ให้ตรงกับฮารีเพื่ออยู่เที่ยวกับเธอต่อแทโมเอาเรือยอชต์คุณปู่ออกมาฮารีถึงกับว่าทำไมอลังการเบอร์นี้พอจะขึ้นเรือแทโมก็ยื่นมือมารับฮารีฮารีมองหน้าแทโมก็ใจเต้นเลยปฏิเสธเขาแล้วขึ้นเองแทโมว่าดูท่าวันนี้จะเห็นโลมายากทั้งที่ฮารีอยากเห็นแท้ๆฮารีก็แปลกใจที่เขารู้ว่าเธอชอบโลมาแน่นอนว่าเธออัพเต็มหน้าโซเชียลแฟนไม่รู้สิแปลกมินอูถามแทโมว่าสองคนคบกันได้ยังไงการที่ประธานคบกับพนักงานเป็นเรื่องยากแทโมว่าปิ๊งแต่แรกเห็นเลยตามจีบฮารีเบปากเห็นว่าเธอเพี้ยนละไม่ว่าแทโมเลยเสริมว่าไม่เคยเจอคนไหนเพี้ยนเท่าฮารีแปลกใหม่ดีเจอหน้าทีไรก็ทำตัวประหลาดใส่พูดจาสองแง่สองง่ามเพื่อนถามฮารีไม่เคยชอบแทโมตรงไหนเธอก็อ้ำอึ้งแทโมเลยว่าเจอกันครั้งที่สองเขาขอแต่งงานฮารีก็ปฏิเสธเพราะตกใจเขาเลยต้องไปดูตัวกับสาวคนอื่นแบบไม่มีทางเลือกแต่ไม่มีใครโดนใจเท่าฮารีเลยขอนัดเจอเธอใหม่ฮารีถึงกับตะลึงที่เขาแต่งเรื่องเนียนเหมือนเรื่องจริงแทโมโอบฮารีแล้วบอกว่าเธอชอบเล่นกับหัวใจเขาชอบทำให้เขาลุ้นมินอูกำลังเดินไปเข้าห้องน้ำก็เจอแทมูแทมูคุยเรื่องงานที่กระแสตอบรับดีฮารีของเขาตาถึงอยู่มินอูถามแทมูว่าเพราะอะไรต้องเป็นฮารีระดับท่านประธานจะคบสาวคนไหนก็ได้ไม่ใช่หรอทำไมต้องมาคบกับพนักงานจากครอบครัวธรรมดาล่ะแทมูเลยว่าในสายตาเขาฮารีคือผู้หญิงที่มีเสน่ห์เกินต้านเพราะงั้นอย่ามาระดับแฟนเขาส่งเดทอีกเพื่อนๆเห็นคันเบ็ดอยากขอตกปลาเล่นแทมูว่าเป็นของคุณปู่เลยไม่อยากให้จับฮารีได้คุยกับยูราที่สมัยก่อนตกปลากับมินอู มินอูก็แล่เป็นซาชิมิสดๆให้กิน บอกว่าอร่อย แทมูได้ยินก็ยอมไม่ได้ เลยว่าถ้าไปต่ออีกนิดจะเจอจุดตกปลาจานแดง แล้วแล่เป็นซาชิมิกินไปพลาง ฮารีเริ่มรู้สึกไม่สบายว่าจะบอกแทมู แต่ก็โดนฝั่งมินอูที่ตกปลาได้เยอะแทมูว่านำไปหนึ่งแต้ม แทโมเลยคิดว่านี่คือการแข่งขัน เลยบอกฮารีว่าไว้ค่อยคุย แล้วก็เริ่มแข่งตกปลา พอตกปลาได้ประมาณนึง แทมูว่าเสมอกันอยู่ เลยตกลงกับมินอูว่าจะแข่งต่ออีกชั่วโมงเดียว ฮารีก็ทรุดลง ตัวก็ร้อน แทมูเลยรีบพาเธอไปโรงพยาบาล มินอูขอไปด้วย แต่แทมูบอกว่าจะดูแลเอง ยูราก็เริ่มหงุดหงิดที่มินอูเป็นห่วงฮารี มีสายเรียกเข้าหาแทมู แต่เขาก็ไม่สนใจ ฮารีบอกให้เขากลับโซอย่าเสียเวลา ด้านเลขาชาก็มานั่งดื่มคนเดียว คิดถึงยองซอบอกว่าปิ๊งเขาแต่แรกพบ ความจริงแล้วเขาก็ปิ๊งเธอแต่แรกพบเหมือนกัน ว่าเจอแล้วความรักของเขา ทั้งที่เพิ่งบอกชอบกัน ทำไมว่าเรื่องเมื่อวานเป็นโมฆะล่ะ แทมูมาส่งฮารี เธอก็ขอโทษที่ทำให้เขาเสียเวลา ทั้งที่แอปเป็นแฟนด้วย แทมูว่าไม่ต้องขอโทษ ที่ทำไปทั้งหมดเพราะเขาอยากทำ มีสายเรียกเข้าหาแทมู ฮารีเลยขอตัวกลับก่อน แทโมลงจากรถเดินมาหาเธอ แล้วถามว่าเธอไม่รู้เหรอว่าทำไมคนที่เกลียดการเสียเวลาเข้าไส้ ต้องมาแอ๊บเป็นแฟนเธอตลอดสุดสัปดาห์ ส่องโซเชียลเพื่อดูว่าเธอชอบอะไร เขาสารภาพความรู้สึกว่าชอบเธอ เขามัวแต่เขม่นมินอูเพราะหึง จนไม่เห็นว่าผู้หญิงที่ชอบป่วย เลยว่าเพราะงั้นอย่าขอโทษเขาบ่อยนัก เขาต่างหากที่ควรขอโทษ ทำเอาฮารีอึ้ง ฮารีเข้าห้องเธอคิดว่าฝันไป ทั้งลองหยิกแก้มและตบหน้าตัวเองดู เธอรู้สึกใจเต้น แทมูนั่งคิดเรื่องเมื่อคืน เขาให้เวลาเธอกลับไปคิด แล้วค่อยให้คำตอบ คุณปู่เอารูปหลุดจากโรงแรมมาให้ดู คุณปู่นึกว่าเขาไปเดทกับคึมฮี แต่ดันเป็นกับหญิงอื่น แทมูบอกว่ายังบอกไม่ได้ คุณปู่คิดว่าเขาจับปลาสองมือ แต่แทมูว่าเลิกกับคึมฮีแล้ว เลขาชาว่าจะช่วยพูด ก็ถูกมองว่าเป็นพวกเดียวกัน พอแยกกับคุณปู่ ทั้งสองได้ยินเสียงข้อความ เลยหยิบมือถือมาดู เป็นคุณปู่ส่งข้อความให้เลขาชาจัดตารางดูตัวให้แทมู เลขาชาเลยบอกให้แทมูสารภาพรักฮารี แล้วพาไปหาคุณปู่ แทมูเลยว่าสารภาพรักไปแล้ว เลขาชาเห็นแทมูทำหน้า ก็คิดว่าโดนปฏิเสธ แทมูเลยว่าเขารอคำตอบอยู่ต่างหาก พอบอกให้เธอกลับไปคิด แต่เลขาชาก็ว่าโดนปฏิเสธแล้วล่ะ ฮารีและยองซอมานั่งกินต๊อกโบกีปรับทุกข์ด้วยกัน ยองซออาสาเล่าก่อนว่าเธอได้ one night stand กับเลขาชา แต่ดันจำไม่ได้ เลยตอกหน้าเขาว่าเป็นโมฆะแล้วหนีออกมา ฮารีถึงกับหมดคำพูด แล้วบอกให้เธอบอกเขาว่าจำไม่ได้ซะยังจะดีกว่า ยองซอเลยว่าผู้ชายจะมองว่าเธอเป็นผู้หญิงใจง่ายทุกครั้งที่เมา พอยองซอถามถึงประเด็นของฮารี เธอเลยว่าไว้คุยทีหลัง จู่ๆเพื่อนก็ส่งข้อความมาหาฮารี ฮารีเห็นก็ทำหน้าตกใจ ยองซอถามว่าตกใจอะไร แล้วแย่งมือถือมาดู เห็นรูปที่เธอกับแทมูไปล่องเรือด้วยกัน เพื่อนยังเรียกแทมูว่าแฟนอีก ฮารีเลยจำใจต้องเล่าให้ฟัง แทมูปรึกษาเรื่องสารภาพรักฮารีกับเลขาชา ถามว่าอีกฝ่ายจะตัดสินใจภายในกี่วันหรอ เลขาชาเลยว่าขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล แทมูก็ถามอีกว่าเขาไม่ควรติดต่อไปก่อนใช่ไหม เลขาชาก็ว่าไม่ควร ยองซอเห็นเลขาชาที่ลานจอดรถก็รีบวิ่งไปหลบ จู่ๆก็มีสายเรียกเข้าหายองซอ เลขาชาเห็นแล้วว่าเธอหลบเลยเดินไปหา บอกยองซอว่าเลิกทำให้เขารู้สึกน่าสมเพชสักที เขาจะถือว่าเรื่องเมื่อคืนเป็นโมฆะตามเธอขอ ดังนั้นเลิกหลบหน้าเขา เลขาชาว่าเหมือนความจริงใจของเขาถูกมองข้าม คืนนั้นเขาไม่ได้ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ เขาก็สนใจเธอตั้งแต่แรกพบที่ร้านสะดวกซื้อเหมือนกัน เขาไม่อยากหวั่นไหวถึงขีดเส้นแบ่งมาตลอด ทำเอายองซออึ้งพูดไม่ออก ยองซอเลยวิ่งตามมาถึงห้องเลขาชา แล้วสารภาพความจริงว่าเธอจำอะไรในคืนนั้นไม่ได้เลยที่นอนกับเขา เธอว่ามันไม่ได้ทำสำหรับเธอ เธอชอบเขาแต่ดันจำไม่ได้ซะงั้น รู้สึกละอายใจ เลขาชาได้ยินก็ยิ้มแล้วว่าเธอน่ารัก เรื่องที่บอกให้กลับมามีเส้นกั้นเขาถือเป็นโมฆะว่าจากนี้เขาจะทำให้เธอไม่ลืมอีก แล้วทั้งคู่ก็จูบดุเดือดกันอย่างเร่าร้อน ที่บริษัทฮารีก็นั่งคิดเรื่องแทมูเมินเธอ สับสนน้อยใจกับตัวเอง เห็นตอกโบกีเผ็ดโดนใจที่แทมูคิดค้นก็คิดถึงเขา แต่เวลาเจอเขาเธอก็หลบหน้า คนในทีมก็คุยเรื่องผู้หญิงที่แทมูเดทด้วย ว่าสวยหรือประวัติการศึกษาเลิศ ไม่ก็บ้านรวย มันทำให้เธอคิดว่าตัวเองไม่เหมาะสมกับเขา ถ้าทุกคนรู้ว่าเป็นเธอคงช็อกน่าดู ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ ขณะแทมูประชุม คุณปู่ก็โทรเร่งให้แทมูไปดูตัวไม่เลิก แทมูเห็นการถ่ายทำคลิปเพิ่มเติมของแผนกพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารหนึ่ง ก็ว่าจะไปหาฮารี ฮเยจีได้รับเลือกให้ถ่ายกับมินอู แต่เธอฟาดยาแก้เครียดจนเมา ทำให้ฮารีต้องมาถ่ายแทนเธอ แทมูว่าจะแวบมาดูเงียบๆ ก็ตกใจทำไมฮารีได้ถ่ายคลิปกับมินอู ฮารีหั่นหัวหอมใหญ่ด้วยความชำนาญ เธอเผลอทำขวดซอสล้ม พอมองไปเจอหน้าแทมูมองเธอ ก็รีบหั่นหัวหอมจนซอสกระเด็น ทุกคนก็นึกว่าเลือดไหล แทมูว่าจะเข้าไปหาด้วยความเป็นห่วง แต่เลขาชาก็ห้ามไว้ ฮารีว่าไม่เป็นไร เธอเผลอบีบขวดซอสเอง ฮารีนึกว่าแทมูมารอฟังคำตอบ ออกจากห้องน้ำมาก็เจอเขา เธอขอบคุณเรื่องที่เขาช่วยจัดการโรคจิตแอบถ่าย เลขาชามาบอกแทมูว่าคุณปู่มา เขาเลยพาฮารีไปหลบคุณปู่ คุณปู่ก็เดินตามหาจนทั่ว ก่อนกลับเลยฝากเลขาชาบอกแทมูว่าให้กลับไปคบกับคึมฮี ไม่งั้นก็ไปดูตัวใหม่ ทั้งคู่ที่แอบอยู่ก็ได้ยิน ฮารีเลยบอกให้เขาไปดูตัว แทมูเลยถามว่านี่คือคำปฏิเสธหรอ เธอว่าคุณปู่และคนในบริษัทรู้จะทำยังไง แต่แทมูไม่สนคนอื่น เขาสนใจว่าเธอคิดยังไง เธอบอกว่าเป็นไปไม่ได้ แทมูเลยว่าเข้าใจ แล้วสารภาพรักเธออีกทีว่าชอบเธอ เขาจะไม่ยอมแพ้ แล้วจะสารภาพรักต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าเธอจะชอบเขา แล้วบอกฮารีว่าต้องใจแข็งให้เก่งนะ ฮารีก็ว่าทำไมเขาต้องมาทำให้เธอลำบากใจ ทำไมต้องมาทำดีด้วย ทำไมต้องมาทำให้คิดถึง ทั้งที่รู้ว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ก็ทำให้เธอคิดไปไกล เขาไม่เหมาะกับคนอย่างเธอ ทำไมต้องทำให้เธอโลภด้วย พอฮารีจะเดินจากไป เขาก็รีบคว้าเธอไว้ แล้วว่าเข้าใจถึงสิ่งที่เธอกังวล เขาจะไม่ให้มันเกิดขึ้น ให้เธออยู่เคียงข้างเขา ฮารีได้ฟังเธอก็เริ่มจูบแทมู แล้วแทมูก็จูบตอบกลับอย่างโรแมนติกสุดๆ หลังจากที่ทั้งคู่จูบกัน แทมูถือว่านี่เป็นคำตอบในเชิงบวกต่อคำสารภาพรัก ฮารีก็บอกไม่ได้ เธอว่าเป็นความผิดพลาด เธอสติเพี้ยนไปชั่วขณะ แล้วบอกให้แทมูลืมมันไป แล้วเดินจากไปทำเอาแทมูงง เขาตามเธอมา แต่มินอูก็เรียกเธอพอดี ฮารีได้จังหวะหนีแทมู พอแทมูกลับบ้านก็นึกถึงรอยจูบ แล้วเดินไปคุยกับตุ๊กตาว่าเธอจูบก่อนแท้ๆ ผิดพลาดงั้นหรอ ด้านฮารีก็เครียดว่าจะสู้หน้าแทมูยังไง ตัดภาพมาที่ทั้งสองคนนอนคิดเรื่องนี้ทั้งคืน วันต่อมา พวกหัวหน้ายอก็ได้ดูคลิปที่ฮารีและมินอูไปถ่ายโฆษณา ฮารีรู้สึกอาย แต่เฮเยจีก็ว่ากระแสคอมเมนต์ออกจะดี ภาพก็ตัดไปที่แทมูโทรหาฮารี แต่เธอก็ไม่ยอมรับสายเขา แทมูไปร่วมพิธีมอบเงินบริจาคเพื่อรักษามะเร็งที่พบได้ยาก ได้เจอกับผู้อำนวยการจินแชริมแห่งพิพิธภัณฑ์มารีน เธอเป็นอาของยองซอ เธอชมแทมูว่าหล่อ จากนั้นผู้อำนวยการโจผู้เป็นลูกสาว ได้โทรหาแม่ว่าอยากลาออกจากบริษัท ให้เธอหาตำแหน่งที่พิพิธภัณฑ์ให้ เธอว่าถ้าลูกลาออก ยองซอก็จะฮุบตำแหน่งแทนทันที แล้วบอกจะไปขอตำแหน่งกรรมการผู้จัดการจากคุณตาให้ แทมูเห็นเลขาชาคุยโทรศัพท์ไปยิ้มไป แล้วบอกคนในสายว่าเจอกันที่บ้าน พอคุยเสร็จเขาก็เดินไปหาแทมูว่าจะไปส่งที่บ้าน แทมูว่ามีตารางส่วนตัวต่อให้เลิกงานเลย เขาว่าพี่ใจดีกับน้องอยู่นะ ขอให้สนุกกับค่ำนี้ กินข้าวให้อร่อยนะ แล้วเดินจากไปพร้อมกับพูดว่าไอเด็กกระโปโลมันโตแล้ว เลขาชาก็ดูนาฬิกาแล้วก็ยิ้ม แทมูได้มาหาฮารี คุยเรื่องจูบเมื่อวาน แทมูว่าเธอจูบเขาก่อน โทรไปก็ไม่รับ ฮารีเลยว่าเขากับเธอยืนตัวติดกันเกินไป เลยประสานงานกันโดยอุบัติเหตุ แทมูเลยว่าริมฝีปากเขาเป็นเสาลานจอดรถไว้ชนเล่นหรอ ยังไงเธอก็เป็นคนทำ ดังนั้นเธอต้องชดใช้ให้เขา ฮารีเลยตกลงรับผิดชอบเท่าที่ไหว แทมูก็อมยิ้ม แทมูให้ฮารีเลี้ยงข้าวเป็นค่าจูบ แต่อาหารมีแต่ราคาแพงๆ เธอเลยว่าจูบนั้นเธอไม่ได้จูบอยู่ฝ่ายเดียว เขาก็จูบตอบด้วย แทมูเลยว่าเขาจะรับผิดชอบเธอไปตลอดชีวิต แบบที่ผู้ชายพึงทำให้ผู้หญิง แทมูว่าเขาออกตัวสารภาพและผู้หญิงที่ชอบมาจูบอย่างเซ็กซี่ ผู้ชายที่ไหนจะทนไหว ถ้าไม่อยากจ่ายค่าข้าว ก็ให้จ่ายอย่างอื่นแทน ตาต่อตา จูบต่อจูบ ฮารีรีบเอามือมาปิดปาก แล้วบอกว่าจ่ายค่าข้าวก็ได้ แต่เธอขอบายกับมื้อนี้ ด้านมินอูก็มีช่างภาพมาถ่ายรูปเขากับอาหาร ระหว่างพักมินอูก็บ่นที่ยูราลากเขามาโดยไม่ถามกันก่อน ยูราว่าช่วงนี้เขาตึงๆใส่เธอ ตั้งแต่กลับมาจากเที่ยวก็ปั้นหน้าบึ้งใส่ แต่พอช่างภาพพูดถึงคลิปที่มินอูถ่ายกับฮารี เขากลับพูดถึงเธออย่างมีความสุข ยูราถึงกับชักสีหน้า เธอได้ไปดูคลิปที่มินอูถ่ายกับฮารี เห็นคอมเมนต์อยากให้สองคนนี้เป็นแฟนกันก็รู้สึกอิจฉา ฮารีกินข้าวอย่างไม่อร่อย เพราะเครียดเรื่องหนี้บัตรเครดิตเดือนหน้า เชฟได้เอาเมนูใหม่มาให้แทมูชิมฟรีๆ ฮารีเห็นแทมูกำลังกินเค้กเข้าไป ก็โฟกัสที่ปากของเขา เธอเริ่มรู้สึกหวั่นไหว นึกถึงเรื่องราวเมื่อวานที่จูบกัน เธอเลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำแล้วตั้งสติตัวเอง พอออกมาเห็นแทมูเล่นเปียโนอย่างไพเราะ เธอเลยถามว่าเขาเล่นให้สาวทุกคนที่เจอฟังหรือเปล่า แทมูว่าเขาจะตอบคำถามกับแฟนเท่านั้น ถ้าเธออยากรู้ก็เปลี่ยนสถานะสิ ฮารีเลยเปลี่ยนเรื่องจะจ่ายตังค์กลายเป็นว่าแทมูจ่ายก่อนแล้ว เธอเลยถามเขาเรื่องค่าจูบ แทมูตอบว่าเขาจะขออะไรชิ้นใหญ่กว่านี้ ให้เตรียมใจไว้ เลขาชากลับมาบ้าน ยองซอก็ทำอาหารไว้รอเขา ทั้งคู่กินมื้อเย็นด้วยกัน พอเลขาชาชิมถึงกับจี๊ด อาหารนั้นไม่อร่อย แต่เขาก็ฝืนบอกยองซอว่ามันอร่อย ยองซอเลยบอกให้เขาตอบมาตามตรง เขาก็ยังคงบอกว่าอร่อย เธอเลยว่าสินค้าจะพัฒนาได้ ต้องวิจารณ์ตรงๆ เขาเลยวางตะเกียบแล้วบอกว่าอาหารทุกจานนั้นเค็มไปนิด เลขาชาขอโทษแล้วว่าติดนิสัยวิจารณ์ตามเนื้อผ้าจากที่ทำงาน พอยองซอลองชิมเองก็ช็อกเหมือนกัน ยองซอนัดเจอฮารีบอกว่าเธอเป็นแฟนกับเลขาชาแล้ว ยองซอไม่รู้ว่าน่ายินดีไหม เพราะเขาว่าอาหารไม่อร่อย ทั้งที่เธอเข้าครัวครั้งแรกในชีวิตทำให้เขา แต่เขาหาว่าอาหารเค็ม ยองซอยังบ่นว่าแทโมโทรมาขัดจังหวะตอนเธอดูหนังกับเลขาชา หายไปคุยกันตั้งครึ่งชั่วโมง ฮารีก็ว่าแทโมไม่ได้ตั้งใจ ยองซอเห็นเธอเข้าข้างก็ว่ามีพิรุธ เลยถามความคืบหน้าว่าฮารีไปเดทกับแทโมมาใช่ไหม ฮารีเลยว่าแค่กินข้าว ยองซอก็แซวว่านั่นแหละคือเดท ฮารีเลยว่าเธอทำผิดไว้เลยต้องไปกินข้าวไถ่โทษ แทโมนัดฮารีมาที่สวนสนุกเพื่อจ่ายค่าจูบ ให้ยกทั้งวันเป็นค่าจูบ เขาจะซื้อเวลาของเธอแทน ทั้งคู่ไปเล่นเครื่องเล่น ซื้อที่คาดหัวอย่างมีความสุข ด้านเลขาชาพายองซอมาปีนเขา ได้เตรียมรองเท้ามาเผื่อให้ยองซอ แล้วใส่ให้เธอ ยองซอเดินไปสักพักก็หมดแรง เลขาชาเลยว่ามาที่นี่บ่อยเพราะเป็นที่โปรด ยองซอว่าแทมูใจร้ายกับฮารี เขาให้ฮารีชดใช้โดยการจับผิด ว่าแทมูใจแคบ เลขาชาเลยว่าถ้าไม่รู้จักก็อย่าพูดถึงคนอื่นในเชิงไม่ดี แทมูโดนหลอกมาตลอดก็มีสิทธิ์โกรธ ว่ายองซอก็มีส่วนผิดในเรื่องนี้ เธอก็อารมณ์ขึ้นที่แฟนไม่เข้าข้างตัวเอง ตำหนิเรื่องที่เธอไม่ไปดูตัว ทำกับข้าวก็ติว่าเค็ม เลขาชารีบขอโทษ แล้วชวนปีนให้ถึงยอดต่อ เธอไม่อยากปีนต่อ บอกให้เขาไปปีนกับแทมูให้หนำใจ แล้วเดินจากไป ด้านฮารีว่าจะเลี้ยงข้าวแทมู แต่แทมูให้เธอจ่ายแค่เวลาพอ ส่วนเงินเขาจะจ่ายเอง ทั้งคู่ไปนั่งกินคอนด็อกในที่หลืบ ฮารีคิดว่ามันจะอร่อย แต่พอกินก็ว่ารสชาติทั่วไป แทมูว่าตอนเจ็ดขวบเขามากินคอนด็อกกับพ่อแม่ ตอนนั้นมันอร่อยมาก เวลานึกถึงก็จะมานั่งกินคนเดียว ฮารีได้ฟังก็ว่าตอนนั้นเขาคงมีความสุขมาก เวลากินเมนูที่อยู่ในความทรงจำ ภาพความสุขก็จะพรั่งพรูออกมา เธอเองก็เป็นเหมือนกัน เขารู้สึกดีและขอบคุณเธอที่ให้เขาได้ระบาย ระหว่างนั้นก็ได้มีสายเรียกเข้าหาฮารี ยองซอหลงทาง แต่เลขาชาตามลงมาทัน เขาว่าทางแยกเมื่อกี้ควรไปทางซ้าย แต่เธอเดินมาทางขวา ยองซอก็โมโหที่เขาโทษเธออีก ว่าเขาช่างขยี้ บอกเขาอย่าตามเธอมา พอจะเดินเธอก็สะดุดล้มข้อเท้าแพง เลขาชาเลยแบกยองซอลงเขา แล้วถามว่าอาการดีขึ้นยัง เขาเห็นเธอเงียบคิดว่ายังไม่หายโกรธ ต่อไปเขาจะไม่ทำให้เธอเคืองอีก ยองซอเลยว่าตอนนี้เขาโคตรเซ็กซี่ เธอหายโกรธตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว เขาแบกเธอมาโดยไม่บ่นสักคำ เธอว่าตกหลุมรักเขาอีกรอบ บอกให้รีบกลับบ้าน เธอกระซิบว่ามาสนุกกันทั้งคืนนะ แล้วก็จุบเขา เลขาชาเลยสำลัก แล้วบอกว่าให้ไปโรงพยาบาลก่อน ฮารีรีบมาโรงพยาบาลก็เห็นแม่ข้อศอกเป็นแผล แต่คนเจ็บจริงๆคือพ่อของเธอที่เป็นไส้ติ่งอักเสบเฉียบพลันจนได้ผ่าตัด แต่ตอนนี้ห้องเต็มเลยได้รออยู่ตรงนี้ จากนั้นพยาบาลก็เรียกให้ย้ายไปห้อง วี ไอ พี แทมูเป็นคนจ่ายให้ เขาเดินมาทักทายแม่ฮารีกำลังจะบอกว่าเป็นประธานบริษัท แต่ก็โดนฮารีดักไว้ว่าเขาคือรองหัวหน้ากเยบิน แทมูเข้าใจเลยตามน้ำไป แม่บอกให้แทมูนั่งพักดื่มน้ำก่อน พ่อก็บ่นว่าเสาร์อาทิตย์แต่ไม่ได้พักผ่อน โดนบริษัทตามมาทำงานคงเหนื่อยแย่ เพราะฮารีบอกว่าวันนี้มีงานที่บริษัท ฮารีก็ยิ้มว่าเราไปทำโอทีล่วงหน้า แล้วทำตาใส่แทมู แม่ก็บ่นเรื่องประธานบริษัทที่เพิ่งรับตำแหน่งก็ถล่มงานใส่ฮารีรัวๆ จนฮารีด่าทุกวันว่างานหนัก ทำเอาแทมูสำลักน้ำ แล้วมองมาทางฮารี เธอก็ได้แต่ขอโทษเขาในใจ มินอูมาช่วยงานที่ร้านไก่ทอดโดนแก้วบาด ฮามินเลยบอกให้ไปเอากล่องยาที่ห้องฮารี เขาได้เจอสัญญาจ้างเป็นแฟนปลอมๆ คิดว่าตอนนี้ฮารีก็โดนจ้างอยู่ ฮารีได้ขอบคุณและขอโทษแทมูเรื่องที่โรงพยาบาล แทมูว่าเจ้านายใจร้ายก็สมควรโดน แล้วบอกให้จ่ายค่าจูบคืนตามเดิมด้วย ถ้าไม่มีเงินก็จ่ายด้วยจูบแทน มินอูมาเห็นก็เข้าใจผิด เข้ามาต่อยหน้าแทมู บอกว่าอย่ามายุ่งกับฮารี แทมูว่าจะไปต่อยคืน แต่ก็โดนฮารีห้ามไว้ พอเห็นรถตำรวจวิ่งผ่าน แล้วเธอก็ลากมินอูกลับ มินอูเอาสัญญาให้ฮารีดู ถามเรื่องที่เธอโดนบีบให้เป็นแฟนตามสัญญา ว่าทำไมไม่บอกเขา ฮารีว่าทำไมต้องบอกด้วย มันไม่เกี่ยวอะไรกับเขา เธอกลัวเรื่องที่ต่อยเมื่อกี้จะเป็นข่าวใหญ่เลยห้ามไว้ แล้วบอกให้เขาไปขอโทษแทมูซะ มินอูคิดว่าฮารีชอบแทมู ว่าแทมูหลอกใช้เธอ ฮารีบอกมินอูว่าอย่าด่าแทมู มินอูก็ว่าเธอและแทมูไปด้วยกันไม่ได้ พอถึงบ้านฮารีว่าจะส่งข้อความบอกแทมู กลัวว่าเขาจะเข้าใจผิดว่าปกป้องมินอู แต่เป็นเพราะรถตำรวจ จู่ๆเธอก็นึกถึงคำพูดของมินอู ฮารีเลยส่งข้อความขอบคุณและจะจ่ายเงินคืนให้เขาทันทีที่เงินเดือนเข้า วันต่อมาฮารีดูมือถือก็ไม่เห็นแทมูส่งข้อความอะไรกลับมา เลขาชาได้เจอยองซอแวะเอาขนมมาให้ก่อนเธอไปทำงาน เธอให้เขาจุ๊บขอบคุณเธอ แทมูก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เลขาชาหันมาเจอแทมูจ้องหน้าเขา เลขาชาเล่าว่าเคยบังเอิญเจอกันตอนที่ยังไม่รู้จัก เขารู้สึกดีตั้งแต่นั้นมา พอเห็นแทมูยองซอฮารียุ่งกันอยู่ เลยไม่รู้จะบอกยังไงดี แทมูเลยว่าช่างเถอะ พอเข้าไปที่ห้องทำงานก็เจอกับคุณปู่ที่บอกให้ไปดูตัวกับผู้อำนวยการโจ ทีมพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารได้ไปจัดแข่งกีฬากัน ระหว่างแข่งฮารีก็หลบบอลจนข้อมือพลิก พิธีกรได้ประกาศเพิ่มรางวัลพิเศษให้แก่ เอ็ม วี พี จะได้ไปดินเนอร์กับประธานสองต่อสองฮารีได้ยินพนักงานหญิงคนอื่นคุยกันในห้องน้ำว่าอยากเป็น เอ็ม วี พี ฮารีนึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับแทมูก็ยอมไม่ได้ เลยลงแข่งต่อด้วยใจแรงกล้า เธอหลบหลีกตีลังกามาถึงรอบสุดท้าย ท้ายเกมเธอก็ได้ขว้างบอลใส่อีกฝ่าย จนชนะอีกฝ่ายเป็น เอ็ม วี พี ประจำวันนี้ ขณะกินเลี้ยงทีม กเยบินก็บอกว่าท่านประธานมาไม่ได้แล้ว เพราะไปดูตัวตอนทุ่มหนึ่ง ฮารีถึงกับตกใจ ระหว่างรอรถก็นึกถึงคำพูดของแทมูที่จะไม่ยอมแพ้ และรอเธอจนกว่าจะชอบเขา เธอก็รู้สึกผิดหวัง แต่เธอก็รู้ดีว่าไม่มีสิทธิ์อะไร พอคิดได้เธอก็ขึ้นแท็กซี่ไปหาเขาที่โรงแรม เธอได้โทรหาแทโม แล้วบอกให้เขารีบออกมาเพราะคิดว่าเขาอยู่ที่โรงแรม เธอสารภาพว่าเขาทำให้เธอหวั่นไหว วันนี้ก็รอข้อความจากเขาทั้งวัน คิดมากเรื่องเขาจนจะเป็นบ้า บอกว่าต่อไปจะไม่สนสายตาคนอื่นแล้ว บอกเขาว่าอย่าไปดูตัว แทมูได้ฟังก็ยิ้มดีใจที่เธอหึง เขาไม่ได้ใจโลเล และไม่ไปดูตัววันนี้ด้วย ตอนนี้อยู่หน้าบ้านเธอเพื่อมาสารภาพรักอีกรอบ จากนั้นทั้งคู่รีบขับรถมาหากันทันที รถก็ติดมาก ฮารีและแทมูเลยลงจากรถ แล้วก็เดินไปบังเอิญเจอกันที่สะพาน แทมูบอกว่าถ้าเธอเข้ามาใกล้กว่านี้ เขาจะไม่ปล่อยเธอไปแล้ว ฮารียิ้มแล้วเดินเข้าไปหาเขา แล้วว่าค่าจูบในตอนนั้นจะจ่ายด้วยจูบนี้ แล้วดึงเขาเข้ามาจูบ ทั้งคู่จูบกันอย่างโรแมนติก และแล้วเรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้ รอดูฉากหวานๆในตอนหน้าได้เลย คุณปู่จะรู้ความจริงแล้วหรือยัง รบกวนทุกคนกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ